สุดขยันดาราดังไม่อายทำกินไลฟ์สดขายของจนมีเงินเก็บปึกใหญ่ เป็นพิธีกรที่ผ่านงานต่างๆในวงการมาแล้วมากมายสำหรับดีเจเอกกี้ เอกชัย เอื้อสังคมเศรษฐ์นักร้อง นักแสดงพิธีกร ที่มีชื่อเสียงจากการเป็นสมาชิกบอยแบนด์วง ยู เอช ที เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นดีเจกรีนเวฟและร้องเพลง คือความรักใช่ไหม ประกอบละคร มารยาริษยา และนอกจากงานในวงการแล้ว ถ้าใครที่ติดตามดีเจเอกกี้ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนั้นยังไลฟ์สดขายของแบรนด์เนมต่างๆ แถมยังมีฐานลูกค้าอย่างเหนียวแน่นมากๆ ล่าสุดดีเจเอกกี้ก็ได้โพสต์คลิป เงินที่ได้มาจากการไลฟ์สดขายของในระยะเวลา สาม เดือน พร้อมลงแคปชั่นว่า เอาไปจ่ายค่านิติ ค่าประกันสุขภาพ ค่าประกันรถยนต์ ค่าโน่นนี่โดยไม่ใช้เงินเก็บค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน โจรไม่ต้องมานะ จ่ายไปหมดแล้ว ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมในความขยันของดีเจเอกกี้กันเพียบ ขยันทำมาหากินมาก รวยสุดๆไปเลยค่ะ